ขอฝากสำเนียงเป็นเสียงเพลงลอย ลมมา ถึง Kuanphana สาวบ้านป่าตำบลหินซ้อน อำเภอแก่งคอยสระบุรีแค่นี้บางอ่อนอยากบึงรถไปหา หล่อนอยากไปออดอ้อนให้หายคิดถึง เริ่มต้นเดินทางที่ตรงหน้าห้างฟิวเจอร์รังสิตนะ นัดเพื่อนเจอตอน 9:30 คงใช้เวลาไม่นานหรอกนะแป๊บเดียวก็ถึง
องุ่นสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยจะรวมอยู่ ในเรือนองุ่นคุณขวัญเนี่ยประมาณไม่ต่ำกว่า10สายพันธุ์ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปนะ นี่ฟิงเกอร์นะครับฟิงเกอร์ นะ นี่ตาดุลนี่มาจาก ไร่ชมเดือนนะ เป็น ไวท์มาเลกาสีแดงนะเห็นคุณยายบอกนะ ครับผม แล้ว อันเนี้ยจริงๆแล้วเป็นไซมัสนะ ผมย้ายมาจากโรงเรือนใหญ่แต่ว่า มันยาวนะครับพอผมมาถึงตรงนี้กิ่งมันหัก <laughs> ครับผมก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ <laughs> ครับผมแล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็น ต้นป่านะครับที่ผมติด สายพันธุ์ดีนะครับเข้าไปนะครับ เป็นรูทเพลเลตนะครับแล้วก็ สายมัดนะครับอ่ะ แล้วนี้เพิ่งติดไปนะนี่ไมฮาร์ดนี่เพิ่งติดไปนะ ครับผมแล้วน้องๆเล็กๆเนี่ยประมาณ20ต้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นรวมๆนะก็มีอนุต้ามีแลมโบ ไบโคนัว นะครับผมแล้วก็มีบิ๊กเพลเลต S48 นะครับแล้วก็ยังมี อะไรนะ คาร์ดินัลอีกหนึ่งต้นนะครับผมครับ อ่ะ อันนี้คือรวมๆนะต้นเล็กๆนะเป็นน้องใหม่นะ ผมจะพูดถึงองุ่นที่ย้ายมาจากโรงเรือนเล็ก ที่เป็นโรงเรือนองุ่นคอนโดนะครับ นี่ครับเริ่มจากต้นนี้นะ อันนี้คือ ดูก่อนนะ ไบโคนัวครับผมนี่คือไบโคนัวนะ อายุเขานี่ อีกไม่กี่วันนี้ก็ครบ3 เดือนแล้วนะ ครับอายุเท่ากันนะ ไบโคนัวเหมือนกันครับ ไบโคนัวเหมือนกันผมย้ายมานะผมย้ายมา สภาพเขาก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับเพราะว่า ถ้ารากเขาเดินเมื่อไหร่นี่เขาจะงามแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็น S48 นะครับ ย้ายมาจาก โรงเรือนองุ่นคอนโดนะครับผม แล้วก็ยังมีอีกนี่ อะไรเนี่ยแลมโบนะครับอีกหนึ่งต้นนะ ก็ย้ายมาจาก โรงเรือนองุ่นคอนโดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังมีอีกต้นหนึ่งต้นนี้จะใหญ่สุดเลยนะ ต้นนี้ก็คือ สกัดคา สกัดคานะครับนี่คือ อายุก็ จะ3 เดือนแล้วเหมือนกันนะครับ ครับพอย้ายมาเนี่ยสภาพเขาจะ ไม่ค่อยดีนะ ครับผมเพราะเขาย้ายมานี่ นะ รากอะไรก็ มีการขาดบ้างอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ใบเนี่ย สภาพยังไม่ฟื้นเลยนะครับผม แล้วก็พอย้ายมาปั๊บก็มาเจอแดดแบบนี้เลยนะ แล้วก็ยังมีหลังๆนี้นะครับมี My Heart Violet King ไซมัส Sunny Donse นะครับผมรวมๆอยู่ตรงนี้นะ ครับผมนี่ครับนี่คือ องุ่นสายพันธุ์ต่างๆที่รวมกันอยู่ในโรงเรือน องุ่นคุณขวัญนะครับผมนี่20 กว่าต้นนะครับ10 กว่าสายพันธุ์นะ ประมาณนี้เลยนะครับผมขอฝากเอาไว้ด้วยฝากติดตามด้วยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะมาดูกันว่า เมื่อ5 เดือนผ่านไปเนี่ย ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับผม เขาจะพัฒนากันไปถึงไหนคอยดูครับ Kuanphana Garden Kuanphana รามินครับผม เรือนองุ่นคุณขวัญครับ
ขวัญพนา คารา โม เดล